เดี๋ยวนะ
ทับทีบอยู่หู
ตั้งแต่กระแมน
แม่น หลายคักขนาดเอ้ย
หลายคักหลายแน่ครับนี่
เกี่ยวกับพ่อหมู่กับไงนี่ครับผม
แม่นครับ เอา เยอะขึ้นนะ เห็นไหม เป็นนักบุญ เป็นจุ่มๆเลยเนาะ
มาเอ้ยหุ้มไตกันหลาย
มา
มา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 แย่งกันเห็นมวน
มา พี่
ว้าวว้าว ว้าว ไม่พุ่ง
โอ้ดอกนี้หน่อยเพิ่นแม่
ไปเคียงเลยเอาเลย
แม่น
ไม่ได้
โอ้ย แม่งขอครับ
พี่
อย่างนี้ สองดอก
เจ้าขอจีไปทางไหน
จะไปทางไหน เฮียขึ้นก็มีเนาะ
แม่น
เคลียร์ไปหมู่บ้านนี่นี่
<laughs> จะปากยัง ผมว่าจะย่องเบา
เมื่อกี้ยังคนยางมาน้ำกุ่นอยู่ดิ
เมนครับผมพี่น้องผมจะมาหาเหมือนกัน
มีบ้างใช่
อยู่ข้างใต้ เอาไปสิ
เนียน ไปละ เนียน ขนาดคนเคลียร์ไว้เด้นี่
พี่ มาที่ซ่อนในเดือน เป็นแดงดิ มาเอากระตามากเจ้า
เฮ้ย เจ้าก็ยางอ้อมกว่าแนวนี้
พี่ พี่ข้างใต้พี่
ยางอ้อมกันอยู่อันนี้
ข้างในแดง โอ้ยนั่น
โอ้ย สี่ป่ะ
พี่ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
มีแต่จุ่มเลย
เฮ็ดหลาย บ่ได้เคลียร์บ่ได้เปียดไว้ปานใดครับผม
เงินครับ เอาแบบเรียวไทม์เลยบ่
แม่นครับ
เดี๋ยว
พี่เอาตรงนี้ นี่ตรงแนมซอยกันครับผม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
พี่ครับพี่ครับ
เฮ้ย
นี่พี่เห็นแดงๆนี่ดินั่นน่ะ
โอ้ย
แม่นบ่
ผิดแล้วพี่ ยาดิเจ้ายาดิ
เอาพี่ก่อน เอาพี่
เดี๋ยวมันนี่ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวพอดีเหยียบ
น้ำกันไปยาวๆครับผม
มา
นี่เกิดแล้ว
นี่ไงไปขึ้นไปเพิ่งก่อนหน่อย
ปุ่นเด้ ตั้งที่โกที่เคมา
ไปคุณละพี่ มีแต่จุ่มล้วนๆเลยเนาะ
นั่นครับ
เดี๋ยว เนาะ หลาย จะมาขอได้ค่าละบัน
ดีป่ะ ข้างหลังต่อ
ไหนแต่ที่ข้างใต้กัน
ไหนพี่ว่าพี่มันจะไปดู
ไหน ไหนจะมือน้ำได้บ้าง ไป ข้างใต้
พ่อหลายเบื่ออยู่นั่น พ่อหลายบ่
อืม โอ้โห เห็นปะ เอาเลย
เอาดิ
โอ้ย
พูนพูน
นี่
พูนพูน
แล้วก็ ย่างไรเนาะ
แม่น ช่วยนะ
โอ
โอ้
้
ย
ย ยังอยู่บ่
พี่ว่านั่ง
นี่ผิดแล้วไง อุ้ย คือจุ่มใหญ่คักแท้
บ่เนาะ
นั่นบ่ เอา เทิงๆนะ
คนนี้เขาบ่ได้เข้ามาเมื่อวานนี้เนาะ
นี่ไงหมู่ว่าครับอยู่ทางพุ่นเด้ ว่าไปพุ่น มีเครื่องมันดอก นี่ยังมีดอกจุ่มเก็บเรื่อยๆอยู่ นี่เด้
นี่
นี่มันนี่ก็จะมีอยู่นี่
อืม โอ้
เดา ที่สองบามาหมดก่อนเนาะท่าน
แม่นครับ บ่ได้
อุ้ยออกมาทางล่างพี่ครับมึงไง อุ้ย
โอ้
ได้อีกเนี่ยบางงามหนึ่งเบา ปุ๊บ จะไปเก็บหญ้าจักหน่อยครับ
สิลงน้ำครับ
มันเป็นลองน้ำหลับๆได้พี่น้องมึงเนี่ย
โอ้
พูด
โอ้พี่
นี่
โอ้
โอ้ย โอ้ยเจอนี่เห็ด
ยังก็เอ้ย ออกแล้ว
ออกแล้ว อุ้ย จะดอกงามๆครับ จักจุ่มจักบานเนาะ
แม่นครับ